ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ถูกต้องแล้วโอ้ใช่แล้วท่านมาที่นี่ในวันนี้มีเรื่องอะไรงั้นหรือชิงสุยมองไปยังผู้อาวุโสโจที่ส่งศัพท์และยิ้มขึ้นข้าต้องการพบกับใครก็ได้ที่อยู่ในนิกายทวารอสูรที่ทรงอำนาจมากพอ มันย่อมดีที่สุดหากข้าได้พบกับประมุขของตระกูลท่านผู้อาวุโสโจขมวดคิ้วประมุขของนิกายทวารอสูรไม่ใช่คนที่ทุกๆคนสามารถเข้าพบได้แต่เขายังคงชื่นชมชิงสุยอย่างเงียบเมื่อเห็นว่าท่าทีของเขานั้นสงบอย่างยิ่ง ดังนั้นเขาจึงพยักหน้าและยิ้มขึ้น ข้าจะพาท่านไปพบกับคนที่ทรงอำนาจมากพอในนิกายทวารอสูร มีเหตุผลอยู่เบื้องหลังในการตกลงอย่างทันทีของผู้อาวุโสโจ โม่ซือตงได้บอกเรื่องนี้ต่อเขาเป็นพิเศษก่อนหน้านี้ หากชิงสุยมายังนิกายทวารอสูรให้พาชิงสุยมาพบกับเขา ชิงสุยประหลาดใจที่เขาตกลงง่ายๆเช่นนี้ ตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะต้องเจอปัญหามากมายหรือเขาต้องลงมือเพื่อบังคับให้คนที่ทรงอำนาจปรากฏขึ้นมา แต่เมื่อเรื่องนี้สามารถจบอย่างสงบได้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะปัญหาระหว่างนิกายทวารอสูรและนิกายพุทธองค์ทองคำไม่ใช่สิ่งที่จะแก้ไขได้ง่ายๆ มันเป็นไปไม่ได้ที่ทั้งสองฝ่ายจะประนีประนอมกันได้ ดังนั้นมันไม่แปลกที่จะเป็นเช่นนี้ เพราะว่าเห่าหยุน เผิงและโม่หงหลัวบางทีพวกเขาอาจจะคาดหวังให้เรื่องนี้สิ้นสุดลง แต่ผู้คนย่อมไม่อาจยอมรับลูกที่เกิดมาระหว่างทั้งสองคนได้ สุดท้ายแล้วไม่เพียงแต่พวกเขาที่ต้องทนทุกข์ทรมาน แต่ยังรวมถึงลูกสาวของพวกเขา เห่าหยุนลิ่วลี่ เช่นนั้นข้าก็ขอบคุณที่ท่านเป็นธุระในเรื่องนี้ให้ ผู้อาวุโสโจ ชิงสุยกล่าวอย่างสุภาพและยิ้ม เช่นนั้นพวกเราไปกันเถอะ ทันทีที่ผู้อาวุโสโจกล่าวจบอีกาสีดำก็ปรากฏขึ้นผู้อาวุโสโจส่งสัญญาณให้ชิงสุยขึ้นไปบนหลังของอีกาสีดำตัวนี้ เขารีบกระโดดไปที่ด้านหลังของอีกา นี่คือสัตว์อสูรเวหาของนิกายทวารอสูร แต่อีกาตัวนี้นั้นด้อยกว่าตัวที่โม่ซือตง ผู้อาวุโสวูและคนอื่นๆได้ใช้อีกาสีดำตัวนี้บินออกไปไกลชิงสุยยืนอยู่ข้างๆผู้อาวุโสโจ เขาไม่ได้พูดอะไรเพราะเขากำลังเดินทางไปพบคนคนหนึ่งที่มีอำนาจในนิกายทวารอสูร มันคงจะไม่สายเกินไปที่จะพูดจนกว่าจะถึงเวลานั้น ท่านชิงมีธุระอะไรกับนิกายทวารอสูรงั้นหรือขอรับผู้อาวุโสโจกล่าวอย่างสุภาพ น้ำเสียงของเขาถามขึ้นอย่างลอยๆไม่ได้ถามเฉพาะเจาะจงใดๆเหมือนกับพูดคุยเพื่อฆ่าเวลาเท่านั้นข้ามาที่นิกายทวารอสูรเพื่อมาหาคนคนหนึ่งชิงสุยกล่าวช้าๆหลังจากคิดครู่หนึ่งหาคนคนหนึ่ง หากท่านไม่ถือโปรดบอกข้ามาข้าอาจรู้จักคนผู้นั้นผู้อาวุโสโจดูเหมือนอาจจะรู้ยิ่งนักว่าชิงสุยอยากจะพบใครเจ้าแน่ใจหรือไม่ว่าเจ้าอยากจะรู้จริงๆชิงสุยถามขึ้นขณะยิ้ม หัวใจของผู้อาวุโสโจเต้นระรัวเมื่อเขาได้เห็นรอยยิ้มชิงสุยและเขาก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเขาเริ่มลังเลในตอนนี้เขาไม่แน่ใจว่าควรจะตอบคำถามเช่นไรดีเจ้ารู้จักโม่หงหลัวหรือไม่ ชิงสุยไม่กลัวที่จะเปิดเผยเรื่องนี้เพราะเขาอาจจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมโม่หงหลัว ชื่อนี้เหมือนชื่อของคนของนิกายทวารอสูรแต่เหตุใดข้าจึงไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยผู้อาวุโสโจมองไปยังชิงสุยอย่างหวาดระแวงความคิดแล่นในหัวของผู้อาวุโสโจอย่างรวดเร็ว ผู้คนสกุลโม่นั้นสำคัญอย่างยิ่งในนิกายทวารอสูรยิ่งไปกว่านั้นผู้คนสกุลโม่นั้นหายากยิ่งนักและส่วนใหญ่นั้นมาจากนิกายทวารอสูรชิงสุยไม่ได้กล่าวอะไรออกมาอีก เขาไม่อยากอธิบายอะไรเพิ่มเติมหากผู้อาวุโสโจไม่รู้จักชื่อนี้ นอกจากนี้เห่าหยุนลิ่วลี่ได้เติบโตขึ้นมากและตอนนี้นางอายุได้สามสิบปีแล้วนี่หมายความว่าโม่หงหลัวถูกจำคุกมากว่าสามสิบปีแล้ว เขาคิดว่ามีเพียงไม่กี่คนในนิกายทวารอสูรที่ทราบเรื่องนี้ ขณะที่พวกเขาพูดคุยกันพวกเขาได้เข้าสู่พื้นที่ที่เป็นภูเขาขนาดใหญ่ หลังจากบินมากว่าหนึ่งชั่วโมงบันไดหินที่คดเคี้ยวแหวกก็ปรากฏอยู่เบื้องล่างของพวกเขา ผู้อาวุโสโจให้อีกาสีดำตัวนี้ลงจอด ชิงสุยมองไปรอบๆและไม่กล่าวอะไรออกมา บันไดหินที่นี่มีขนาดไม่ใหญ่นักและคดเคี้ยวขึ้นไปด้านบน คฤหาสน์ได้ปรากฏให้เห็นอยู่เหนือบันไดหินแห่งนี้ คฤหาสน์แห่งนี้มีเอกลักษณ์และมีลักษณะที่โดดเด่น มันสามารถทนต่อน้ำที่หลากของภูเขานี้และฝนที่ตกลงมาได้ ยิ่งไปกว่านั้นมันยังโดนปิดโดยยอดเขาโดยรอบอย่างมิดชิด ยิ่งไปกว่านั้นหินบนภูเขานั้นย่อมแข็งแกร่งยิ่งกว่าผืนดินธรรมดาดังนั้นจึงไม่ต้องกลัวว่ามันจะถล่มลงมา ขณะที่พวกเขาเดินขึ้นไปบนยอดเขาเขาจะได้เห็นบริเวณที่อยู่รอบๆและยังมีอาคารอื่นอีกมากมาย แม้ว่าอาคารต่างๆไม่ได้จัดวางอย่างเป็นและมีความสูงที่แตกต่างกัน มันก็เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามแปลกใหม่ เมื่อพวกมายังภูเขาแห่งนี้พวกเขาไม่ได้เจอผู้คนมากนัก คนส่วนใหญ่สวมชุดสีดำและพวกเขาทักทายผู้อาวุโสโจเมื่อพบเจอกัน บางคนยังทักทายชิงสุยและมีหลายคนที่จำเขาได้ พวกเขาประหลาดใจอย่างยิ่งเพราะชิงสุยมีอดีตที่ไม่ค่อยดีกับนิกายทวารอสูร โม่ซือตง ผู้ที่เป็นอันดับหนึ่งในหมู่รุ่นเยาว์ของนิกายทวารอสูรนั้นพ่ายแพ้และถูกทุบตีโดยคนผู้นี้ แม้แต่ผู้อาวุโสหูก็ได้รับบาดเจ็บเพราะเขาและเขายังเตือนให้นิกายทวารอสูรอย่าทำอะไรโง่ๆโดยไม่คิด เขาเป็นคนเดียวที่กล้าที่จะทำเช่นนี้ในโลกเก้ามหาทวีปนิกายทวารอสูรจะไม่ได้ใส่ใจคำพูดของเขามากนักแต่โม่ซือตงนั้นหยุดนิกายทวารอสูรไม่ให้ทำอะไรกับชิงสุย เขาหวังจะจัดการชิงสุยด้วยมือของเขาเองและกู้ชื่อเสียงของเขากลับมา ดังนั้นนิกายทวารอสูรจึงไม่ได้ทำอะไรเพราะการดำรงอยู่ของชิงสุยทำให้โม่ซือตงนั้นกระหายที่จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างยิ่ง ชิงสุยเป็นเหมือนแรงจูงใจของเขา และชิงสุยอาจถือได้ว่าเป็นคู่แข่งของเขา ไม่ต้องคิดถึงเรื่องอื่นเลยการได้มีคู่แข่งนั้นสำคัญอย่างยิ่ง คนคนหนึ่งย่อมหาหนทางที่จะทำให้ตนเองแข็งแกร่งขึ้นโดยเร็วที่สุดเมื่อมีคู่แข่งของตนเอง อย่างน้อยก็พัฒนาเร็วกว่าปกติมีบางเดินเข้ามาหาและมีบางคนที่อยากจะประลองกับชิงสุยในตอนนี้ แต่พวกเขาก็หยุดลงเมื่อผู้อาวุโสโจบอกพวกเขาว่าโม่ซือตงต้องการพบชิงสุยในตอนนี้ ที่พวกเขาทำไปก่อนหน้านี้เพื่อข่มขู่ชิงสุย นี่คือนิกายทวารอสูรพวกเขาไม่คาดคิดว่าชิงสุยจะกล้ามาปรากฏตัวที่นี่ ที่พวกเขาไม่รู้คือชิงสุยสามารถสังหารพวกเขาทั้งหมดได้ในพริบตา พวกเขาเข้าไปในคฤหาสน์ที่ดูสะดุดตาที่สุด คฤหาสน์หลังนี้มีขนาดใหญ่อย่างยิ่ง ดูเหมือนจะมีลานเล็กๆอีกสองสามแห่งอยู่รอบๆที่แห่งนี้ มีองครักษ์สองคนยืนอยู่ตรงทางเข้า นายน้อยอยู่ที่นี่หรือไม่ ผู้อาวุโสโจเดินขึ้นมาและถามอย่างสุภาพ เขาอยู่ข้างในท่านมีธุระอะไรกับเขางั้นหรือผู้อาวุโสโจ ชายที่สูงและแข็งแรงที่ด้านซ้ายถามขึ้น เขาดูเหมือนจะอายุสามสิบเจ้าไปบอกนายน้อยได้หรือไม่ว่าชิงสุยมาที่นี่ ตกลงข้าจะไปทันที ข่าวเรื่องชิงสุยมายังนิกายทวารอสูรกระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ชื่อของชิงสุยนั้นโด่งดังอย่างยิ่งมนนิกายทวารอสูร คนส่วนใหญ่ของที่นี่ดูเหมือนจะรู้จักเขา นายน้อยเชิญให้นายท่านชิงเข้าไปเพียงผู้เดียว ชายหนุ่มก่อนหน้านี้กลับมาพร้อมกับแจ้งต่อผู้อาวุโสโจ ชิงสุยข้าขอตัวก่อนนายน้อยผู้นี้เป็นหนึ่งในผู้ที่มีอำนาจที่สุดในนิกายทวารอสูร ผู้อาวุโสโจยิ้มให้ชิงสุยข้าขอขอบคุณมากท่านผู้อาวุโสโจ ชิงสุยกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่ว่ายังไงผู้อาวุโสโจก็เป็นผู้พาเขามาที่นี่ ก่อนหน้านี้ชิงสุยได้แสดงความเมตตาต่อโม่ซือตงและผู้อาวุโสอู่เพราะพวกเขานั้นมาจากนิกายทวารอสูร เมื่อเขาพบว่าโม่หงหลัวคือแม่ของเห่าหยุน ลิ่วลี่เขาก็รู้ว่าเขาทำถูกแล้วในตอนนั้น เขารู้ว่านิกายทวารอสูรไม่มีทางเลือกที่ต้องกักขังโม่หงหลัวเอาไว้ พวกเขาโทษได้เพียงความสัมพันธ์ที่เลวร้ายของพวกเขากับนิกายพุทธองค์ทองคำ เพราะเห่าหยุนเผิงก็ถูกคุมขังเอาไว้เหมือนกัน ตระกูลที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ยอมสูญเสียอะไรก็ได้ยกเว้นเสียหน้า ซึ่งพวกเขาไม่ยอมอย่างแน่นอน นอกจากนี้เรื่องบางเรื่องย่อมไม่ถูกแก้ไขแม้ว่าจะมีฝ่ายใดอ่อนข้อในเรื่องนั้นก่อนก็ตาม นี่คือเหตุผลที่ทำให้เกิดสถานการณ์ในตอนนี้ ชิงสุยเดินเข้าไปในคฤหาสน์ทันทีที่เขาเข้ามา เขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นไอที่ทรงพลังที่คล้ายคลึงกับจี้หยุนหลางสองแห่งนอกจากนี้ยังมีอีกกลิ่นไอหนึ่งที่มีพลังประมาณ สองพัน ดารานี่ย่อมเป็นกลิ่นไอของโม่ซือตง อีกสองคนอาจเป็นองครักษ์ของโม่ซือตง นิกายทวารอสูรนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง คฤหาสน์แห่งนี้ไม่ได้มีคนมากมายนักชิงสุยเดินไปที่ลานด้านหลังเพราะองครักษ์ที่ประตูบอกกับชิงสุยว่าโม่ซือตงอยู่ที่ลานด้านหลังกลิ่นอายที่มีพลังสองพัน ดารานั่นก็มาจากลานด้านหลังมันย่อมเป็นของโม่ซือตงลานด้านหลังนั้นกว้างใหญ่ราวกับจัตุรัสสาธารณะเล็กๆเขาเห็นโม่ซือตงที่สวมชุดสีดำอยู่ไม่ไกลความหล่อเหลาของเขานั้นสง่างามอย่างยิ่ง เขามองมายังชิงสุยด้วยสายตาที่ปรารถนาอยากจะต่อสู้ในตอนนี้ เขาคืออันดับหนึ่งของเหล่ารุ่นเยาว์แห่งนิกายทวารอสูร ไม่มีสาวกของนิกายคนอื่นๆหรือคนของตระกูลใหญ่ที่อายุไล่เลี่ยกันกับเขาสามารถเอาชนะเขาได้ แต่ชายหนุ่มผู้นี้ทำได้เขาได้ท้าทายชายหนุ่มและชายหนุ่มผู้นี้ได้จัดการคชาอย่างง่ายดายพลังของโม่ซือตงจึงเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่งในตอนนี้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้มั่นใจว่าจะชนะแต่เขาก็อยากจะประลองกับชิงสุยอีกสักครั้งชิงสุยเดินเข้าไปด้วยรอยยิ้มดูเหมือนเราจะพบกันอีกครั้งชิงสุยหัวเราะให้โม่ซือตงน้ำเสียงของเขานั้นผ่อนคลายอย่างยิ่ง แทบจะลบล้างความกระหายในการต่อสู้ของโม่ซือตงออกไปเลยนี่ทำให้โม่ซือตงตะลึงอย่างยิ่งนี่สำคัญอย่างยิ่งในการเข้ามาในถิ่นของศัตรูเช่นนี้โดยไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลย แม้ว่าเขาจะรู้ว่าชิงสุยไม่ได้ปรารถนาที่จะสังหารเขามิฉะนั้นเขาย่อมโดนสังหารไปตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วข้าอยากจะประลองกับเจ้าอีกสักครั้งโม่ซือตงพยายามเพิ่มความปรารถนาในการต่อสู้ของตนเองขึ้น แต่ดูเหมือนมันจะไม่เป็นไปตามที่เขาหวังเจ้าไม่อยากทำเช่นนั้นหรอกเจ้าไม่อาจต่อกรกับข้าได้และข้าก็ไม่อยากทำลายความปรารถนาในการต่อสู้ของเจ้ามิฉะนั้นพลังของเจ้าจะเพิ่มขึ้นได้ยากขึ้นในภายภาคหน้า ชิงสุยแนะนำเบาๆ ข้าอยากประลองกับเจ้าอีกครั้ง แม้ว่าข้าจะต้องแพ้ก็ตาม โม่ซือตงกล่าวอย่างเยือกเย็น ชิงสุยกำลังจะปฏิเสธเหมือนในตอนแรก แต่เขายิ้มขึ้นแทนหลังจากคิดครู่หนึ่ง ตกลงแต่หากเจ้าแพ้ เจ้าจะต้องยอมรับเงื่อนไขของข้า โม่ซือตงขมวดคิ้วยอมรับเงื่อนไขของเขางั้นหรือ เขาจะยอมรับได้เช่นไรหากเงื่อนไขนั่นคือการครอบครองนิกายทวารอสูร ตอนนี้เขากำลังคิดเรื่องนี้อยู่อีกครั้งแต่แล้วเขาก็ถอนหายใจ เขาถอนหายใจเพราะเมื่อเขาคิดเช่นนี้ก็แสดงว่าเขาแพ้ตั้งแต่ยังไม่สู้แล้ว ข้าไม่ตกลงอะไรทั้งนั้น โม่ซือตงตอบกลับอย่างราบเรียบ นี่ทำให้ชิงสุยประหลาดใจอย่างยิ่ง เขาคิดว่าโม่ซือตงจะถามเขากลับว่าเงื่อนไขอะไรกัน เขาไม่คาดคิดว่าโม่ซือตงจะปฏิเสธเขาทันที เจ้าไม่อยากรู้หรือว่าข้ามาที่นี่ทำไมในวันนี้ ชิงสุยมองไปยังโม่ซือตงที่สูญเสียความปรารถนาในการต่อสู้ไปหมดแล้ว บางทีเขาอาจรู้ตัวว่าเขายังไม่ใช่คู่มือของชิงสุย เพราะพลังในปัจจุบันของเขายังด้อยกว่าชิงสุยในเวลานั้น ไม่ว่ายังไงเจ้าก็ต้องบอกข้าอยู่ดี โม่ซือตงหัวเราะดูเหมือนเขาจะมั่นใจในเรื่องนี้อย่างยิ่ง ชิงสุยก็หัวเราะเช่นกันเขาพูดถูกในเรื่องนี้โม่ซือตงไม่พูดถึงเรื่องเงื่อนใจใดๆของเขา นอกจากนี้ชิงสุยไม่ได้มาที่นี่เพื่อพูดเรื่องเงื่อนไขของเขา เขามาเพื่อหาคนคนหนึ่งหากพวกเขาไม่ยอมเขาก็ต้องสู้มันง่ายที่จะพูดถึงเรื่องเงื่อนไขที่ต้องการเมื่อเอาชนะศัตรูได้ นี่เป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อต้องจัดการกับนิกายใหญ่ วิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับพวกเขาคือบีบบังคับพวกเขาด้วยกำลัง มันจะได้ผลหรือไม่นั้นเขาก็ต้องลองดูไม้เอกข้าอยากจะพบคนคนหนึ่ง ชิงสุยบอกกับโม่ซือตงโดยตรงแต่ทันใดนั้นโม่ซือตงก็เริ่มขยับทันที เจ้าต้องล้มข้าให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กัน ร่างของโม่ซือตงพุ่งไปยังชิงสุยอย่างรวดเร็ว เขาเร่งพลังปราณภายในร่างกายออกมาสูงสุดและพุ่งไปยังชิงสุย ท่าเท้าของเขานั้นซับซ้อนและแปลกประหลาดอย่างยิ่ง พลังของโม่ซือตงได้เพิ่มขึ้นมามากยิ่งนักในตอนนี้ ถึงแม้เขาจะรู้สึกว่าเขายังด้อยกว่าชิงสุยในตอนนั้น เขาก็ยังไม่อยากยอมแพ้เขายังอยากลองดูในช่วงเวลานี้เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกฝนด้านความเร็วของเขา เมื่อครั้งที่แล้วนั้นเขารู้สึกว่าความเร็วของเขานั้นเชื่องช้าอย่างยิ่ง ตอนนี้เขารู้สึกว่าท่าเท้าและความเร็วของเขานั้นพัฒนาขึ้นมาอย่างยิ่ง อย่างน้อยเขาควรจะยืดการต่อสู้ครั้งนี้ต่อไปให้นานอีกหน่อย ชิงสุยถอยกลับไปเขาไม่คาดคิดว่าโม่ซือตงจะไม่เลิกล้มความตั้งใจจนถึงตอนนี้ ชิงสุยต้องประหลาดใจด้วยพรสวรรค์ของโม่ซือตงขณะที่เขากำลังพุ่งเข้ามาหา พลังของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากนับแต่เวลานั้น น่าเสียดายที่พลังในตอนนี้ของชิงสุยนั้นแตกต่างจากก่อนหน้านี้ราวกับฟ้ากับเหว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ